ขึ้นมาแล้วครับ
คนรุ่นก่อนๆนะ
ที่เขาค้นพบให้เราเนาะแล้วถ่ายทอดมาสู่รุ่นเรา
เทโพ
ครับ
ปลาสร้อย
ครับ
สังกวาส
นี่นี่ปลาอะไรครับ
นี่ปลาค้าวครับ
ก้อนหินเพื่อคือแบบทวงลงไปให้มันถึงพื้น
ผมชื่อสมพงษ์ตู้น้อยครับชื่อเล่นชื่อพงษ์ครับอายุห้าสิบสามปี ออยู่จังหวัดเพชรบุรีทำอาชีพประมงทำมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับมันสืบสานมาจาก พ่อแม่โดยตรงเลย ออกมาแต่เล็กแต่น้อยก็ออกมาเก็บหอยหาปูหาปลา แล้วแต่ว่าออกไปจะไปเจอกับอะไรเข้าครับ
โอ้โห
เช้าขึ้นมาเวลาถ้าเราเราออกทะเลนี่คือ สามโมงเช้า ช่วงจังหวะที่เราตื่นขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยเราก็จะมาช่วยเมียทำงานแต่ว่าบางครั้งถ้าว่าอยู่ว่างๆก็ทำขนม ผมอยู่กับเมียมาเนี่ยสองคน เวลาผมท้อผมเหนื่อย ก็คือมีเมียให้กำลังใจแล้วเวลาเขาเหนื่อยผมก็ให้กำลังใจเขา มันก็มีความสุขดีอะไม่ได้มีทุกข์มีอะไรคือเราอยู่กันเป็นครอบครัวเล็กๆ
เราชอบมากอะจังหวะที่พี่ออกเรือแล้ว ที่ที่พี่ไปมันเป็นโคลน
ใช่ครับ
แล้วข้างหลังมันตะกุยแบบมันไม่ไม่ค่อยมีน้ำใช่ไหมพี่
มันมันมันปนเลนอ่อนๆ
มันปนเลนมาปลื้ดไปเลยมันเป็นวิถีชีวิตที่ที่เราอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เกิด
ใช่ครับผม
ซึ่งอุดมสมบูรณ์มากครับโจทย์วันนี้ครับเป็นภารกิจที่พี่พงษ์กับรายการถ่ายทำล่วงหน้าแล้วเพื่อจะท้าทายกรรมการครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอร่อย
โอ้
อาหารท้องถิ่นซีฟู้ดที่เลนนะครับมันจะมีรูที่สัตว์อาศัยอยู่
เลขหนึ่งค่ะ
พี่โต
สองครับ
สองพี่โก้
สามครับ
แต่ทีมงานบอกผมว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเดินทาง เนี่ยครับรูหมายเลขหนึ่งครับ รูหมายเลขหนึ่งของครูง้อนะครับ
อุ้ยมีดักอะไรด้วยเหรอ
คืออะไรครับมันมีขุยๆเห็นไหมครับครูเป็นทรายที่แบบเหมือนกับขุยๆอยู่ฮะ ตอนนี้พี่พงษ์ใช้อะไรกดไว้
ใบพายครับผม
กดกดกดอะไรครับ
ปิดปิดรูไม่ให้มันส่วนกลับไปครับ
อ่าปิดรูไม่ให้เขาสวนหนีครับคือเขาหนีได้ด้วยเขาหนีได้ด้วยครับ
เนี่ยมีดักทางด้วยอ่ะ
เนี่ยเวลาพอเราเราย่ำถ้าเราไม่เอาพายปิดเดี๋ยวเขาจะส่วนกลับมาหาข้าครับผม
เราย่ำต้นเขาอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
และตอนนี้ ขึ้นมาแล้วครับ
มาแล้วครับปลาดุกทะเลครับ
ปลาเหรอ
นี่เขาเรียกอะไรครับ
ปลาดุกทะเลครับผม
ทะเลเหรอ
ปลาดุกทะเลนะครับ
อุ้ยทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
โอ้
โหใหญ่มากใหญ่มาก
ตัวเบลอเลยแล้วทำไมรูมันเล็กกันนั่นน่ะ
กัดมือผมด้วย
เมนูปลาดุกทะเลพี่พงษ์จะทำเป็นเมนูอะไร น้ำอะไรสีขาวๆครับ
กะทิครับ
โหกะทินะครับใส่อะไรลงไปอะครับ
ใส่ปลาดุกครับผม
อ๋อ นี่แฟนเราเนาะ
ใช่ครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อเขียวครับ
ต้มข่าไก่
พี่เขียวนะ
ต้มข่าปลาดุก
อืมขาปลาดุก
ข่าไหม
ใช่ครับ
ต้มข่าปลาดุก
ปลาดุก
อ๋อโอ้ยดูดิครับเดือดปุดๆเลยครับ
ต้มข่าปลาดุก
เนื้อเขาเป็นยังไงครับกรุบๆไหม
ใช่ครับเพราะว่าปลาใหญ่เนื้อมันจะเหนียวเหนียวหน่อยครับ
เมนูนี้นะครับก็คือต้มข่าปลาดุกทะเลครับ
เย้
ขอบคุณครับ
อืม ถึงเครื่องเนื้อเนื้อแบบเนียนมากเลย
ใช่ครับ
เด้งเด้ง
พี่
ถ้ามีข้าวสวยแล้วราดน้ำข้าวสวยนะโอ้โห
ผมชื่อจุชื่อจริงชื่อไพศาลม่วงอ่ำ อยู่ตำบลสัพยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท ทุกวันนี้อาชีพหลักๆของผมก็คือหาปลาวิธีการหาปลาเนี่ยมีหลายรูปแบบมากยึดมาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ หาปลากันมาตลอดจนก็สืบทอดกันมา จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน แล้วก็ เอามาขายเอง แล้วก็เป็นพ่อค้าปลาด้วยทั้งขายปลีกขายส่งแม่ค้าในเมืองตามพวกร้านอาหารเขาก็มาซื้อ บางส่วนก็ เลี้ยงไว้ในกระชังล้อขาย
เราจะได้วิชาจากพี่ในการหาปลาเขาเรียกว่าเป็นประมงพื้นบ้าน
ครับ
ของแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับผม
วันนี้ครับจะมีวิชาหนึ่งซึ่งกรรมการไม่เคยเห็นมาก่อน และพี่จุจะให้พวกเราได้ชมกันเขาเรียกว่า
เรือผีหลอก
เรือ ผีหลอก
ฮะ
เรือผีหลอก เรือผีหลอกคืออะไรครับ
มันก็เป็นเครื่องมือหาปลาชนิดหนึ่งนี่แหละ
นี่คือลักษณะเรือนะครับ
ครับ
นี่คืออะไรครับด้านข้างใช่ไหม
ไอ้ไอ้แผ่นขาวๆนะที่ปลาโดดนั่นนั่นนั่นแผ่นนี้แผ่นนี้
อ๋อ คือมันเฉียงลงไปในน้ำใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้จมไปในน้ำประมาณเจ็ดแปดสิบเซน
โอ้
ข้างบนเป็นตะข่ายกันโดดเลย
ไปดูวิธีการจับปลาด้วยเรือผีหลอกตอนกลางคืนกันแล้วครับ ต้องจับกลางคืนเนาะ
ครับ
ความมืดมีผลต่อการจับปลาไหม
มีครับ
อะไรที่ทำให้จับปลาได้มีอะไรบ้างครับปัจจัย
ก็มีแสงไฟ
แสงไฟ
แล้วก็แผ่นกระดาน
แผ่นกระดาน
เสียงเครื่อง
อ่าสามอย่างนะแผ่นกระดานที่เป็นสีขาวๆเนี่ยนะ
สีขาวๆเนี่ยครับ
ไฟต้องสว่างมากหรือว่าสว่างน้อยครับ
ถ้าถ้าอันนั้นอันดวงดวงกลางดวงกลางนะไฟที่ติดที่ติดเรือประจำอยู่ดวงกลางที่
อ่า คือคือช่วงแรกทีม
ที่สองที่สองเข้าแผง
ทีมงานพยายามส่องไฟนะครับแต่ปรากฏว่าพอแสงสว่างมากไปปลาไม่ขึ้นครับถูกไหมฮะ
ครับ
คือปลาแสงสว่างมากเนี่ยปลาปลาขึ้นน้อยครับผม
มันจะเลาะมัน
อ๋อเขา
ขึ้นน้อย
จะเลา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 ะกันไม่ค่อยโดดครับ
กระโดดมันก็อย่างนี้
เออเนี่ยมันมันมันไม่ขึ้นครับ
อ๋อ
คือเป็นเพราะแสงเยอะไปนี่เราปิดไฟแล้วครับเราปิดไฟแล้ว เหลือแต่ไฟดวงเดียวเนี่ยครับ เอาละครับเริ่มโดดแล้วครับ เนี่ยครับเขาโดดขึ้นมาเองครับ เสียงเครื่องสีขาวของไม้และไฟ
แล้วแสงไฟกลาง
ดวงน้อยๆนะ
ครับ
คือมันก็จะเป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วว่า จะมีกี่ตัวที่โดดขึ้นมาในเรือเราเนาะ
โอ้โห
เนี่ยโดดโดดเข้ามาจริงๆด้วยอุ้ย
มาแล้วใหญ่เลย
มาเรื่อยๆนะครับนี่โดดมาเรื่อยๆครับ
อือหือ
นี่ก็เป็นวิธีการจับปลาด้วยเรือผีหลอกนะครับได้ปลาจำนวนมากครับนี่รอบแรกนะครับ เอ่อพี่จูครับมันมีปลากี่ชนิดนะครับ
อันนี้ก็มีเทโพปลาสร้อย
ครับ ครับ
สังกวาสอันนี้อันนี้ปลาค้าวครับอันนี้ปลาค้าว
นี่นี่ปลาอะไรครับ โอ้ปลาปลานี่นี่โลเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้โลละ ถ้าตัวขนาดนี้โลละประมาณร้อยแปดสิบบาทครับ
โอ้
ถ้าอย่างนี้ห้าสิบบาท
เฉพาะแค่รอบนี้นะพี่ประเมินด้วยสายตาพี่ได้กี่บาทอะ
รอบนี้ก็ประมาณ ประมาณห้าร้อย
โอ้นี่รอบนี้คุ้มแล้วนะ
ครับ
รอบนี้คุ้มแล้วครับ
ประมาณห้าร้อยเพราะมันมีปลาเนื้อมีปลาค้าวมีเทโพ
ตัวใหญ่เริ่ม
ครับ
เยอะนะ
โอ้โห
มาแล
โอ้มาทอดแน่
้วเฮ้ยน่ารักปลาทอด
อันนี้ปลา ปลาเนื้ออ่อนครับ
อ๋อนี่คือปลาเนื้ออ่อนเนาะ
ปลาเนื้ออ่อนครับ
เนื้ออ่อน
อุ้ยปลาแพเลย
โอ้ทอดทอดติดกันอย่างนี้เลยครับ
ครับ
เฮ้ยน่ากินน่ะ
ออกออกมาออกมากินเป็นอย่างนี้เลยครับ
นี่เครื่องแกง
อุ้ยปลาราดพริก
ชูชีไหมพี่
ชูชีครับ
อ๋อ
โอ้ย
อันนี้อร่อยมากครับปลากรอบเนื้อปลาจะ
โอ้ดูดีอ่ะ
ปลาราดพริก
กรอบหมดครับ
นี่คือปรุงรสนะครับ
ปลาราดพริก ปลาสามรส
อย่างนี้เราเรียกสามรสได้ไหมหรือเรียกว่าเรียกชูชีเรียกอะไรครับบ้านเรา
ก็ได้ครับเรียกสามรสก็ได้ครับ
ใช่ป่ะ
เรียกสามรสก็ได้นะ
ชูชีแห้งก็ได้ครับ
อาชูชีแห้ง และนี่คือเมนูพิเศษของกรรมการสามท่านครับ
ครับอืม
อือหือ
อืม
เด็ดเลย
อันนี้กินหน้าหน้าทีวีนี่แบบ
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดมากครับ
นั่งดู super hundred ไปเรื่อยๆอือหือ
อ๋อคือดู ดูไปเคี้ยวไปเพลินเลย
อืม
ชื่อเล่นชื่อเบียร์ครับผมอายุสามสิบสามปีมาจากจังหวัดหนองคายครับผม
ที่หนองคายแล้วทำอาชีพอะไรอะครับ
ตอนมาแรกๆก็ปรับตัวกับบ่ค่อยได้ปานใดครับเพราะว่าเขาเคยมีมีเงินเดือนพอดีกับน้องชายของพ่อพ่อเฒ่าผมเพิ่นมีความรู้การหาปลาแม่น้ำโขงครับเพิ่นก็เลยถามว่าลูก
อืม
ว่ายน้ำเป็นบ่ก็ว่าเป็นครับเป็นเพิ่นก็สอนวิธีหาปลาแม่น้ำโขงให้เลยครับผม
เบียร์เขาไม่รู้ว่าวิถีและวิธีการจับปลาทำอย่างไรนะครับการใช้เบ็ดลาวจับปลาเป็นอย่างไรลองไปชมดูนะครับ
ครับ อือหือ ว่ายได้ยังไงวะ
อันนี้ใช่ไหมครับวิถีเบ็ดลาวเบ็ดลาวคืออะไรครับเกิดที่ ประเทศประเทศลาวเหรอครับหรือยังไงฮะ
ประเทศไทยนะครับเหมือนว่าเป็นภาษาอีสานว่าเป็นเพียกครับผมเป็นเพียก เพียกเพียกก็คือเชือกครับผม
อ๋อ
อื
อ๋อโอเค
เชือก
ม
นี่ครับกำลัง
เชือกเหรอครับใช้เชือกแล้วเห็นมันมีตัวเบ็ดใช่ไหมครับ
แมนครับผมแมนครับแมนอันนี้เขากำลังสีไปทิมทิมเบ็ดเขาเรียกว่าทิมเบ็ดก็คือ
เราเราปักเสาลงไปในเลน
แมนครับผม
อ่าแล้วก็เหมือนไม่เอาเอาหินถ่วง
แมนครับอันนี้สิเป็นตุ่มทวงที่เลือกออกไปกลางแม่น้ำโขงครับ
ครับ
ครับผมนี่ก็ไล่เชือกไปครับ ไล่เชือกออกไป
ตอนนี้เราเห็นเสาอยู่แล้วมีเชือกนะครับ
แมนครับ
แล้วพี่ซุปเห็นมีถ่วงถ่วงหินด้วย
แมนครับเขาต้องเร่งให้ดีกับระยะเสือกกันทิมเลย
เราเราทำอย่างนี้ปุ๊บ เชือกจะอยู่ใต้น้ำ
แมนครับผม อันนี้เขาสิเริ่มมัดก้อนหินกับมัดเบ็ดออกไปครับ ก้อนหินเพื่อคือว่าทวงลงไปให้มันถึงพื้น
ให้เชือกถึงพื้นถูกไหมครับ
แมนครับถ้าเสือกบ่ถึงพื้นปลาสิบ่กินครับผม
โอ้แล้วเกี่ยวเบ็ดนั่นหมายความว่าเราจะตกตกปลาที่เขาอาศัยอยู่ใต้น้ำ
แมนครับแมนครับปลาสิมาน้ำพื้นครับผม
อ๋อตรงนั้นความลึกประมาณเท่าไหร่อะครับ
ตั้งตอนที่ไปถ่ายถ้ำกับประมาณน้ำประมาณเจ็ดเมตรครับ
โอ
โอ้โห
้
โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม
เช้าวันรุ่งขึ้นครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ได้เวลาที่เบียร์จะมาดูแล้วว่า เบ็ดลาวที่เขาทิ้งไว้จะเป็นอย่างไร
ครับผมไปลุ้นน้ำกันครับ มีสาวสาวไปไอ้คือสาวยามไปครับ
นี่เราก็ค่อยสาวขึ้นมานะ
แมนครับนี่ครับกระเชกไปทีละหลัง
แต่จะไม่มีคนมาแอบเอาของเรานะไม่มีนะเขารู้กัน
ครับผมโอ้หลังหนึ่งขาดสงสัยเกี่ยวหิน สองขาด หลังที่สามนี้ ไม่มี เฮ้ย ลูกเอ็นครับลูกเอ็น
โอ้เรารู้สึกได้เลยว่ามี
แมนครับมัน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 จิถกมือเออมันจิ
อ๋อมันตึงนะ
ครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บมืออยู่ครับ ปลาครับปลา
เฮ้ย
ไอ้กดค้างครับผมไอ้กดค้างครับอ่าหนึ่งตัวแล้วผม หนึ่งตัวแล้ว
ปลาเคิงหรือปลากดคังนะครับ
ครับผม
อืม ตัวเบ้อเร่อ ตัวใหญ่เลยอ่ะ
หลังที่หา หาเงียยังคือเก่าครับ
อ๋อนี่นี่เขาไม่กินเลย
ครับ หลังที่หก โอ้ยคือขาดหลายแท้ หลังที่เจ็ดครับผม เจ็ดนี่กะบ่มีครับเงียร้อน โอ้ย อ๋อหลังที่แปดฟันอย่างนอกนี่กับบ่ได้กันครับ ผมหลังที่เก้า เก้ากับบ่มีครับผม ลอนครับลอนครับ ฮึ เป็นสีปลาครับผม
อุ้ยเขาบอกมันจะมีปลา
เพราะว่ามันมัน
มันตึง
มันตึงมือครับ
อ่า
อีกแล้วอีกแล้วไอ้ครั้งใหญ่อีกแล้วผม ยอดสุดยอดดิ้นเลย
สรุปก็คือได้สองตัว
แมนครับผมอ่าพอได้ครับพอได้
โอ้โห มันตัวใหญ่มากอ่ะ
ลำดับต่อไปครับจะได้พบกับวิถีไหลมอง
พร้อม
เหมือนจะมีทุ่นใช่ไหม
แมนครับมันต้องมีทุนแล้วก็เข้าขี่เรือขามไปฝั่งลาวครับ
มีทุ่นนะ นี่คือเราข้ามไปฝั่งลาว
ครับเกือบถึงฝั่งลาว
เออ
จะทิ้งทุนแล้วนะครับผม
ทุ่นที่ว่าเนี่ยทิ้งเป็นแนวไหนครับแนวตามน้ำหรือขวางน้ำ
ขวางน้ำ
ทุ่นขวางน้ำนะเออ
แมนครับนี่เข้าเข้ากับตกม่องไปเลยก็ไล่ม่องไปครับไล่ม่องไปเลย
แล้วสิ่งที่ทิ้งลงไปคืออะไรครับ
ม่องครับผมนี่แหละครับ
มองนี่มันคล้ายๆแห่ไหมเขาเรียกอวนเลยแห่
ตะข่ายให้เรียกตะข่ายครับผม
ตาข่ายนะอ้าว พี่ซุปก็ไม่รู้ขอบคุณมากเขาเรียกว่าตาข่ายเราทิ้งตาข่ายลงไปแล้วก็ขวางน้ำเลย
แมนครับ แมนครับตะข่ายนี่สีอยู่พื้นนะครับสีอยู่พื้นเลย
จากฝั่งเราข้ามไปฝั่งลาวเนี่ยระยะทางเท่าไหร่ครับตรงนี้
ประมาณแปดร้อยเมตรครับ
อุ้ยแปดร้อยเกือบกิโลนะครับ
ครับผม โอเคผมตอนนี้ถึงขั้นตอนการเก็บแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีปลาอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้ดึงแล้วนะครับ ดึงตะข่ายขึ้นมาแล้วครับ
หนักมากเลยครับ เอา มาแล้วครับมาแล้วหนึ่งแต้มครับผมมาแล้วครับหนึ่งแต้ม ปลาหูมานะครับผมหรือว่าปลาเทโพนะครับ
โอ้นี่คือปลาเทโพนะครับ
ครับผมปกติถ้ามาเขาจะมากันคู่นะครับปลา
ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ ตะข่ายสองร้อยเมตรครับที่ที่ขวางลำน้ำอยู่ครับ
นี่ครับ มองพันครับมองพันดูดูครับมองพันมองพันแล้ว มองพันแล้วนั่น ผมว่าแล้วมาเป็นคู่จริงครับผม
โอ้ยตัวที่สองครับ
โอ้ สงสัยคู่บ่าวสาวมาเที่ยวครับผมออกพรรษา <laughs> สองแต้มสองแต้มแล้ว
ได้สองตัวแล้วครับ สาวไปเรื่อยๆครับ นี่คือทุ่นนะครับ
เทโพสองตัวนะครับผม
และ สรุปคือ สรุปเดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์สรุปเบียร์ได้กี่ตัว
สองตัวครับ อันนี้ยูน่าครับผม
นี่คือ ต้มน้ำก่อนและนี่คือปลาอะไรครับ
ครับผม ปลากดข้างครับผม
นี่คือปลากดคังนะ โอ้ยโขลกครับ
โขลกกระเทียมครับข้าวซีมะลาบครับ
อ๋อลาบเหรอลาบปลา
ลาบแบบทอดกระเทียมครับผม
เฮ้ยลาบปลาเหรอ
ครับผม
อ๋อลาบทอดกระเทียมเหรอ
แม่นครับ ซึ่งเมนูนี้ไม่เคยมีใครเห็นนะครับ
นี่คือเอาปลากดคังไปไปต้มก่อน
ไปลวกให้มันสะดุ้งกันครับ
ลวกออกให้เขาสะดุ้งก่อน
ครับผม
แล้วมาทำอะไรต่อเนี่ยครับ
แล้วก็เอากระเทียมมาเจียวให้หอมๆแล้วก็เอาปลาลงผัด
โอ้กระเทียมเจียว
ครับผม
โอ้ย
โอ้กระเทียมดูดีมากโอ
เอาปลาลงผัดเล้ยครับบัดนี้
แล้วก็เอาปลากดคังเอานี่มาคั่วนะ
แม่นครับคั่วครับผม
คั่วเสร็จแล้วก็เอาเฉพาะเนื้อมาครับ
คั่วครับ ครับผม
น้ำอะไรครับ
น้ำซุปครับ
น้ำซุป
อ
โอ้ยลาบครับ
ื ม
อืม
โอ้ยน่ากินมาก
โอ้โห
โอ้ย
สี
โอ้ยดูดีมากเลยอ่ะ
ลาบปลา
โอ้ยน่ากินมาก
ถึงมันถึง
โอ้โหดูเนื้อนี่เด้งมากเลยนะครับเนื้อเด้งมาก
ครับผม
โอ้ยน่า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 กิน
ครับ เนื้อก็เป็นไงฮะครู
เนื้อมันมันคล้ายปลาคังค่ะแต่นุ่มกว่าหน่อย
อ่า ครับ
อืม
มันกำลังดีแบบมันไม่แข็งมันไม่มันกำลังแบบนุ่มเลยอ่ะ
อืม
ครับ
นุ่มกำลังดี
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ